สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้พาทุกคนนะครับ ผมมากิน เมนูสุดแซ่บของเรานะครับ ผมเป็นส้มตำปลาร้านะครับส้มตำปลาร้าน้ำปลาร้าก็เป็นน้ำปลาร้านี่ครับน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์นะครับ อันนี้ครับบอกเลยครับสุดยอดจริงๆครับรสชาติไม่ธรรมดานะครับ ผมอร่อยมากมากินกับ อ่าปลาแดดเดียวนะครับ นี่ครับทุกคนครับ ปลาแดดเดียวทอดมาร้อนๆนะครับ ผมกับข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวครับทุกคนตบท้ายด้วยผลไม้นะครับ ก็จะเป็นลำไยแล้วก็ลองกองนะครับ ผมผักแก้มของเราก็จะเป็นผักกระถินนะครับ แล้วก็ผักชีลาว แล้วก็มะเขือนะครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่าพูดมากเลยครับ มากินกันดีกว่านะครับ ผมลงมือกินกันเลยครับ ทุกคนครับมาครับ โอเคครับ นี่ทุกคนผมจะให้ดูส้มตำ อยากให้ทุกคนเห็นแบบ หน้าตาเขาว่าน่ากินมากครับ นี่โอ้โห นี่ครับทุกคนดูน้ำปลาร้าดิครับน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์นี่ สุดยอดจริงๆสุดยอดมากครับ โอเค ครับผม คลิปนี้ก็ไม่ได้ไปหาปลานะครับ กินข้าวก่อนครับเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกไปนะครับ มาครับ คำแรกนะครับ ขอซดน้ำแบบ ยั่วๆก่อนเลยนะครับทุกคน บรรยากาศนี่สุดยอดเลยครับนี่นั่งกินอยู่หน้าบ้านนะครับ สุดยอดจริงครับ อืม ครับ นี่จะเป็นปลาทอดนะครับปลาแดดเดียวทอดนี่อร่อยมาก อืม อืม อร่อยครับ อืม เนี่ยอยากให้ทุกคนลอง ลองกินดูครับรสชาติ สุดยอดจริงครับ แซ่บมากเลยครับ ผมกินจนจะหมดขวดแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายนะครับเพิ่งมาถ่ายวันนี้ครับ อืม อืม บรรยากาศก็ สุดยอดจริงๆครับ หน้าบ้าน ลมเย็นๆ อืม ส้มตำน้ำปลาร้าก็นัวๆ อื้อหือ อื้อหือตัวครับ ตามด้วยมะเขือ อืม อืมมะเขือก็อ่อน อืม อืม อร่อยมากครับ นะครับหากับข้าวมากินด้วยกันครับ กินกับผมก็ได้ครับถาดใหญ่ๆ อือหือ อืม ข้าวมาร้อนๆ แล้วกับข้าวเหนียวไง นี่ครับจิ้มน้ำปลาร้าเข้าไป อืม อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ว่าจะออกไปหาหมายตกปลานะครับเพื่อจะได้ปลามาทำ กับข้าวเย็นนะครับ อร่อย อร่อยแบบ สุดๆ เพราะว่าน้ำปลาร้าเขาเข้มข้นจริงครับ ใส่แล้วนัว อืม อืมปลาทอดยิ่ง จิ้มอย่างนี้ยิ่งอร่อย ครับทุกคน อืม อร่อยมาก อืม แซ่บ อืม มากครับ ทุกคน อืม ทำไมวันนี้มันเหมือนอร่อยจังเลยครับเนี่ย อร่อยจริง ทุกคน อือหือ น่าผมชอบ ผักกระถินก็ เก็บเอานะครับข้างรั้วหน้าบ้านเนี่ยนะครับ ปลอดสารพิษครับ มะละกอก็ต้นหน้าบ้านโอ้ มะเขือก็ต้นหลังบ้านอืม อร่อยคน ปลาทอดปลาแดดเดียวทอดอืม ครับ ครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม ถ้าเกิดว่า ชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ ตากล้องนะครับ ของเราก็เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วครับเพราะว่า เมนูที่มากินนี่ยั่วเธอเหลือเกินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ